Shotgun เลย มาทองอีกหมัดหนึ่งเลยที่โกงไม่ใช่ย่อยเลย เรามาดู เอ็ม วัน ของเขาเลยดีกว่า เอ็ม วัน ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อย่างนี้ แต่เมื่อกี้ที่ผมปิงนะ จะเป็นอย่างนี้ ขวา ซ้าย ขวา อย่างนี้เรื่อยๆ จะมี skill พิเศษ แล้วมาเริ่มการ dash ก่อน dash เขาถือว่าใช้ดีเลย เนี่ย เร็วด้วย แต่ด้านหลังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ด้านหน้านี่คือดีมาก กินพลังงานน้อยมาก ถ้าเทียบกับหมัดอื่น มันหนัก ถ้าทางขวาเนี่ย ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ย มันจะไปทางซ้าย เลขมาของเราก็เปลี่ยนด้วย เปลี่ยนวะอ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เดี๋ยว skill เลยดีกว่า มันจะมีสองแบบ คือแบบต่อยรัว สองหมัดกับหมัดเดียว ซึ่ง แบบสองหมัดจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าหมัดเดียวมันก็จะเป็นแบบอื่น ไปหน่อยผมเก็บเกจก่อน ซึ่งหมัดเดียวมันก็จะแบบนี้ แบบนี้เลย ซึ่งมันสตันแล้วมันเจาะเกาะได้ดีมากๆ เดี๋ยวไปดู ultimate เลยดีกว่า ulti ผมก็รู้เตรียมมาด้วย ซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลย ผมผมไม่ได้เลยเพราะผมไม่ถนัดเลย อันเนี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะไม่ผมไม่ถนัดจริงๆ เดี๋ยวไปดู ulti แบบอื่นกันเลย ผมลืมบอกไป ถ้า M ถ้าเราเปลี่ยนได้สีฟ้า สีฟ้าตอน skill เนี้ย skill หมัดหมัดหนักของเราจะเป็นทางซ้าย แบบนี้ ซึ่งมัน damage แรงขึ้นนิดหนึ่ง แต่มันจะเหลือเลือดไว้นิดนึงนะเขาต้องคอยตัดเลือดให้ดีด้วย โอเค เมื่อกี้ ulti เกรด D กันแล้ว ไปเกรด C บ้าง รอแป๊บหนึ่ง โอเค ulti เกรด C เฮ้ย เกรด C โอเค เฮ้ยอาจจะได้ C หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันผมไม่ถนัดเกมนี้ ถ้าไม่ได้ C หรือ ถ้าไม่ได้ C อันนี้ C ครับ เบิร์ด damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเป็น C มันจะเป็นของเก่า อ่า C แล้วก็ต้องมี B โอเค อันนี้เป็น B เป็น B อันนี้เมื่อกี้ผมลืมอัดเนาะ อันนี้เป็น B อันนี้ B ครับ โอเค ไปดู A ต่อ โอเคครับ ไปรับ A ต่อ ไป S ต่อครับ อ๋อทุกคนผมก็ลืมบอกไปนะวิธีท้ายคลิปเนี่ย ผมจะมีสอนเล่นวิธีเล่นมันนี้ด้วย ผมก็เล่นได้ชำนาญนิดนึงแล้วแหละนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นเลย งั้นไปดูแรง S กันเลย ไม่ก็ S ไม่ก็ A นะครับ เพราะผม S ผมไม่น่าได้นะ ผมยังไม่ค่อยชินกับหมัดนี้เท่าไหร่ ส่วนมากก็น่าจะได้ A เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ครับ สุดครับ โอ้ยเกรด B ครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษครับ ขอโทษ อาจจะไม่ได้ถูกใจคนดู ก็ต้องขอกราบอภัยณที่นี้ด้วย เพราะผมไม่ชินกับมันนี้จริงๆ และสุดมากก็แค่ A ครับ ก็ต้องขอกราบอภัยคนเล่นหมัด shotgun ด้วยนะครับ โอ้ยกูตอนที่ต้องการที่คนนี้ยังไม่เป็น ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่อาจจะเล่นยังกากๆเยอะ เดี๋ยวไปสู้กับบอสกันเลยดีกว่า บอสก็เป็นลาเวนครับ บอสลาเวนที่ใช้หมัด เฮ้ย บอส บอสอะไรเล่นบอสนะ ขี้เกียจสู้กับน้องครับ สู้กับพี่ก่อน ไปครับ ไป ไม่สู้กับน้องครับ สู้กับพี่ก่อนนะ เจไม่โหลดต้องขออภัยครับ ถ้าพาไปไม่โหลดก็ต้องขออภัยนาทีนี้ มา ครับ โอ้ยแล้วมึงโหลดเฮียตอนนี้เนี่ย มีภาพลุ้นด้วย มันก็สอนเล่นต่างๆนานานะ การต่อยเนี่ยระวังดูมานาด้วยนะครับ คนที่ดูมานายังไม่เป็น มานาคือหลอดฟ้าตรงนั้นนะ มือใหม่ก็ต้องฝึกหลบเลยนะครับ แล้วเราสไตล์เป็นโกงจริง เดี๋ยวร่างสามบอสมันก็จะใช้ดาบนะ เราก็ต้องดู เพราะมันใช้ร่างดาบคือมันโกงมากๆเลย เริ่มถอดเสื้อ จริงๆเหมือนพอเราแล้วคนก็นึกว่าบอสมันสู้ยากครับจริงมัน ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ก็ต้องขอกราบอภัยคนที่เล่น มือปาดเปิดก็ขอกราบ ด้วยนะครับที่เป็นที่ผมมากระทืบพีทแมนนะ มันแค่หลายคนไม่ว่าจะเป็นพีทแมนนะมาเปิด เพราะหนึ่งเลยคือมันเจาะเกาะดีแล้วก็ ถึงแม้จะเกาะหนาไปนิดนึงก็ไม่ไม่ใช่เกาะบางนิดนึงก็ตามครับ เจาะเกาะดีมากเลยนะ เนี่ยเกาะตรงนี้ผมเกาะมันก็จะแตกแล้ว บอสมันใช้ดาบ นะครับ ร่างที่มันใช้ดาบ ต้องค่อยๆสู้นะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวมันใช้ดาบแล้ว ผมเกลียดดาบมันเหลือเกิน เกลียดดาบมัน โคตรเกลียดดาบมันอะมันจะใช้ skill ultimate มันก็ไม่ใช้ คือขอใช้ ultimate ก่อนได้ไหม เกรดสี่นะ ไอ้เกรดดีป่ะเออดีขึ้น เออ ต้องมองนะครับบอสมีตัดเลือดนะ เราตัดเลือดได้ก็ดีขึ้นหน่อย โอ้ยเกาะแตก เป็นไงเรารีบถอยมานะครับเดี๋ยวเราจะโดน damage เพราะ damage ของพี่แม่งแรงชิบหายเลย ถ้าปรับก็ปรับนี้นะครับ Highlight Color อันแรกครับ ปรับตรงสีอะไรก็ได้นะครับ Highlight Color ใช้หน้าเป็นสีชมพูนะมันได้ดูง่ายๆนะ ตอนนั้นแล้วก็ อันนี้ก็เออคือหมายติ๊กถูกเลยนะครับ ติ๊กถูก นี่แหละ มันก็จะเปลี่ยนนะครับ นี่มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู นี่ ครับไปสู้ต่อ ตัวตัวเมื่อกี้เป็นพี่นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้อง ก็ไปเลยดีกว่าครับ ไม่เป็นฟันบีรอ เดี๋ยวภาษาอังกฤษว่าผมขี้เกียจอ่านภาษาไทยนะแปลมั่วนะ บอสไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ แต่คนอาจจะอาจชนะยากหรือเปล่า ถ้าใช้หมัดเมนที่หมัดเล่นเป็นก็ ไม่ได้ยากครับ หมัดเล่นเป็นมันก็ไม่ได้ยากครับ โอเค บอสตอนนี้ใช้จะใช้หมัด bullet เนาะ โคตรเกลียดหมัด bullet เลย ไม่เป็นหมัดที่ หมัดที่หลบยากด้วยนะ แถมเกราะมันโคตรหนา เนี่ยมันเจาะเกราะเอ็มวันมันพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย bullet ถ้าเล่นจริงอะ bullet มัน เป็นหมัดที่เอาไว้เคาน์เตอร์มากกว่า ถ้าไอ้พวก เอ็ม ทู เคาน์เตอร์ได้นี่คือแรงนะ ตะกี้โคตรแรงเลย แป๊บเดียวก็จะตายแล้ว ถ้า bullet นี้เขาเล่นเป็นนี่บอกเลยว่าโหด เอ ไอ ไม่งั้นน่าจะเล่นเป็นนะ ขี้อะไรเหรอมึงเนี่ยมึงเจอไว้ทำไม ใครอยู่เซิร์ฟวีก็มาฟาร์มตังค์กับ เอ่อบอสได้นะ ก็ลงไปเรื่อยๆเลย ลงไปเรื่อยๆเลย แล้วแต่นะครับว่าจะลงด่านไหน ไม่มีมันลงมันหลอกด้วยโอ้โห เชิงโคตรหนา เห็นไหมเมื่อกี้มันติดคีย์เนาะ มันเป็นสายฟ้าสีแดงๆ คล้ายๆแบ็คแฟตแล้วก็อันตีใส่ผมมา อันเนี้ยก็อาจจะตายนะ อาจจะตายนะครับ แต่ลืมแต่เพิ่งจะบอสเนี่ยอาจจะลืมไปว่า ผมเพิ่งน็อกแค่ดาวแรกไง ขอโทษทีนะครับที่ยินเออเมื่อกี้ มันไม่ชินกับมันนี้เนาะไม่ชินก็ชินกับสลักเกอร์มาก่อน แต่ว่าผ่านแล้วสลักเกอร์ลาสลักเกอร์ไหนก็ รหัสหนึ่ง มา อ๋อ เอาสิ เกรด A หรือเปล่าเกรด B เฉยๆเลย เกรด B เน้นๆเลยอ่ะ ไปครับ ไปต่อครับอันนี้ล้างสามบอสมาเนาะ มันจะใช้ดาบแล้ว อันนี้มันก็จะใช้ดาบหรือเปล่า อ่าจริงด้วยมันใช้ดาบ จะมีดาบ เป็นอาวุธ ปกป้องเป็นแบบเป็นอาวุธ ครบมือมันเนาะ เราก็ต้องระวังมันด้วยนะ โอ้โอ้เรียกดาวโอ้เอ็กดาว สองสอง สองเอ้ยสองหนึ่งนะ เท่ากันเลย ไม่เท่ากันห่างกันอยู่นิดนึง ไอ้เหี้ย ถ้าเป็นดาบของบอสมันเนี่ย โอ้ย แต่ก่อนแรงนะ อื้อหือของดีเลยอ่ะ ยังไม่อยากโทษบอสเลยอะ โอ้ยเดี๋ยวเราตีบอส คือมันฟันทีเดียวกูก็ตายห่าแล้วอ่ะเออดูดูเลือด ดูเลือดกูสิ มันฟันทีผมก็ตายแล้วนะ ก็ต้องขอกราบมาเลยที่นี่ครับ แล้วเนี่ย บอกเลย เล่นจริงนี่เล่นยากมาเล่นยากนิดนึงนะแต่ถ้าเสี่ยงกับการกด เป็นเกมในอันติก็ ดีไปนะ อันติ ไม่ได้กดดีอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่ให้คุณไม่เลย ก็สีมั้งสีมั้งเออสีแหละ สีเป็นของเก่าเนาะ โทเค็นเป็นของคุณ แบบยอมแพ้อะไรเงี้ย โอเค โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ